ฮัลโหล สวัสดีค่ะแม่แอนอุ้ยลืมหยิบกุญแจรถ
<laughs>
เดี๋ยววันนี้เราจะมีภารกิจนิดๆหน่อยๆนะคะในการ
ภารกิจอะไรคะ
เซอร์ไพรส์วันเกิดน้องกายค่ะ
อ๋อวันนี้วันเกิดน้องกายนะคะ
วันนี้วันเกิดน้องกายใช่แล้วแต่น้องกายไปโรงเรียนเพราะฉะนั้นเราจะแอบเซอร์ไพรส์กัน
อ๋อวันนี้วันเกิดน้องกาย เราก็จะมา happy birthday เขาตอนเย็นกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราได้เตรียมแผนอะไรไปบ้างคะ
วันนี้เนี่ยเดี๋ยวพ่ออินแม่แอนจะออกไปทำธุระนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อขนมเค้กมาแอบไว้ในตู้เย็นใช่ไหม
อ๋อ แล้วก็
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตอนบ่ายอากูก็คือพี่ชายหมาม้าพี่ชายแม่แอนจะมาช่วยเซ็ตลูกโป่ง
โอ้ย
โอ้ย
เย็นนี้น้องกายต้องตื่นเต้นแน่ๆเลย
ใช่ต้องตื่นเต้นเพราะว่าเด็กๆชอบลูกโป่งกันมากเลย
โอเค
ใช่ก็จะมาติดติดลูกโป่งตกแต่งห้องในบ้านไว้
อ่ะเดี๋ยวเช้านี้เราไปซื้อเค้กก่อนนะ
ใช่ค่ะ
เอา
เดี๋ยวเรามาซื้อเค้กให้น้องกายกันแต่ว่ายังไม่รู้เลยว่าจะเอาแบบไหนดีเดี๋ยวไปเดินดูพร้อมกันเนาะ
นะ ครั้งก่อนที่ซื้อให้น้องเกดอ่ะ
ที่เดิม มันหน้าตาสวยแต่มันไม่อร่อย
ไม่ค่อยอร่อยเนาะ เออ
แล้วน้องกายก็ดันชี้ร้านเดิมที่อยากได้แต่ว่า
อืมอันนี้เค้กเยอะแยะเลย
แต่ว่า
นี่เอาหรือเอานี้ดีเนาะเนี่ยมิลเลียนเอาไหม
มันจะอร่อยไหม
นี่ดูสิ มีมิลเลียนเยอะเลย <laughs> นี่อะไร Angry Bird แต่หมอมี <laughs> อันเท่าไหร่อ่ะสองร้อยแปดสิบ อันนี้เขียนได้ด้วยเปล่าวะ เขียนได้ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวดูก่อน
กลัวกลัวไม่อร่อย
เดี๋ยวดูก่อน ฮะ ไปดู เอส แอนด์ พี ตรงนี้
คือถ้า เอส แอนด์ พี อ่ะโอเคเลยเพราะว่าเนื้อเค้กอร่อย
อร่อยแน่นอน อ่า
แล้วก็อุ้ยมีลาย
อ่า
โดเรมอนด้วย
โอ้ <laughs> โอ้หรือเอาโดเรมอนดีนะ
คือ
อันไหนเขียนได้อะครับ
เขียนได้หมดเลยค่ะ
เขียนได้ทุกอันใช่ไหม
เป็นเขียนเป็นช็อป
แต่ว่าถ้าดอกไม้แบบนี้มันจะเขียนไม่ได้ เพราะว่ามันเป็น
ขอดอกไม้คงไม่เอาเพราะว่าซื้อให้น้องใช่แล้วถ้างั้น
อืม โดเรมอนดีกว่ามั้ง
คือถ้าโดเรมอนแบบนี้ข้างในก็จะมีช็อกโกแลตชิพด้วยใช่เป็นเนื้อวานิลาเป็นเนื้อ
สอดไส้ตรง
butter ใช่ไหมคะ
อืม
เอาโดเรมอนไหม
เท่าไหร่อันนี้
หกร้อยสามสิบค่ะลดอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้เป็นประมาณกี่ปอนด์คะเนี่ย
ปอนด์ครึ่งค่ะปอนด์ครึ่ง
ก็โอนะข้างในมีช็อกโกแลตด้วย
โอเค เขียนว่าอะไรดี Happy Birthday น้องกาย หกเอ้ยห้าขวบแล้ว มีความสุขมาก
อุ้ยยาวไปแล้ว
ๆห้าขวบแล้วจ้าอย่างนี้ก็ได้ โอเคนะ อ่าเป็นไงคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ได้แล้วเหรอคะ โอเค เดี๋ยวตอนเย็นต้องดีใจแน่ๆเลยเจอโดเรมอน
ใช่แล้ว
อ่ะเดี๋ยว ยังไม่หมดเท่านี้นะเซอร์ไพรส์อ่ะ เดี๋ยวที่บ้านเถอะ
เดี๋ยว ตามดูกันอีกที อ่าฮัลโหลฮัลโหลกลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ พอดีผิดแผนนิดหน่อยอากูติดธุระด่วนจีไปสนีจ๋าไม่ว่างค่ะ
ก็เลยทำไงคะ
ต้องมาทำเองไงคะ
อ๋อมีลูกโป่งมาเต็มเลยใช่ไหมคะสรุปแล้วก็คือเราก็ต้องมานั่งตกแต่ง
ใช่แล้ว
ลูกโป่งเนาะ
ไม่ยาก ใช่
โอเค
ไม่ยากหรอกที่ยากคืออะไรรู้ไหมต้องมานั่งเป่าอีลูกโป่งกลมๆเองนี่แหละ
เออ
นี่แม่แอนเป่าเองหมดเลยนะไอ้สีน้ำเงินเนี่ย
<laughs> อ๋อ โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตกแต่งก่อนนะ
เออ อ่ะ
มามีทำอะไรคะมามี
ติดติดเริ่มตกแต่งห้องค่ะ
ฮะ ตกแต่งเหรอคะอ๋อแล้วมีตัวอะไรบ้างคะเนี่ย
มันรกมาก มี เอช บี ดี ย่อมาจาก Happy Birthday ไงคะ
อ๋อ Happy Birthday เหรอคะแล้วมียังไงอีกคะ
ใช่แล้ว แล้วก็มีตัว จี ยู วาย
อ๋อ G U Y อ่านว่าอะไรคะ
กาย
อ๋อ G U Y กายนะคะ
ใช่แล
อ๋อ
้ว
โอเคเลยอันนี้หมอม้ากำลังจะทำยังไงตรงไหนคะเล่าให้ฟังหน่อยคะ
เนี่ยค่ะติดตรงติดตรงบานตู้เนี่ยค่ะ
มาตู้นี้จะติดเป็นอะไรคะ
ตัว เอช บี ดี ค่ะ
อ๋อ เอช พี ดี นะคะไหน
ตุ้งน
อู๋ อได้หนึ่งตัวแล้วค่ะต้องติดทั้งหมดหกตัวป่ะ
ใช่
อ๋อโอเค
สลบไปเลย
อ่าเดี๋ยวใกล้เวลาแล้วนะต้องรีบหน่อยนะ
โอ้ยเร่งมือเร่งมือ
<laughs> โอ้โหโอ้โห ยังไงคะหมาม้า
ใกล้แล้ว
ใช่แล้วเหรอคะโอ้
งานแบบว่า
ยังไงคะ เอช บี ดี Happy Birthday เหรอคะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
แล้วก็จี ยู วาย
กาย
กายโอ้เดี๋ยวถ้าตัวมาต้องเป็นไง
กรี๊ดสลบเลย
เออหรืออาจจะไม่กรี๊ดเลยก็ได้บอกมาป้ามาม้าทำอะไร
ทำอะไรกัน
<laughs> อ่าจะเสร็จยังคะ
ใกล้แล้วค่ะ อันนี้เราติดแบบง่ายๆ
อ๋อ
เวลาเราถ่ายรูปใช่ปะเราก็มันก็มองไม่ค่อยเห็นน่ะ
อ่า อ๋อเป็นไงคะเป็นไงคะโอ้ Happy Birthday กายค่ะ
เดี๋ยวไปเป่าลูกโป่งต่อกันนะต้องใช้
อ่าเอาแล้วเอาเอาลูกโป่งประดับตรงไหนคะ
สีน้ำเงินเดี๋ยวก็จะมาแซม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 ตรงนี้
อ๋อโอเคโอเคเอาให้เสร็จแล้ว คุณไงครับ
โอ้
<laughs> ไงวะ
หมดแรง
หมดแรงเลย
ปากบวมหมดเลย
<laughs> ได้ได้ยังคะครบยังคะ
เหนื่อยมาก ว่าจะเป่าให้หมดเลย
อ่า
เดี๋ยวก็จะแต่งไปเรื่อยๆค่ะ
อ่า อ๋อแต่งไปเรื่อยๆอะค่ะ
ใช่ ว่าเดี๋ยวจะติดบนเพดานแล้วก็มีห้อย
เออตอนนี้มันเริ่มสวยแล้วนะมันมีสีน้ำเงินแซมด้วยนะ
ใช่แล้ว เดี๋ยวเก็บของออกนิดนึง <laughs> ของเยอะ
<laughs> สดๆนะคะเนี่ยสดๆนะคะ
สดมาก
ไงคะหม่าม้าทำอะไรต่อคะ
เราจะติดไว้บนเพดานค่ะ
อ๋อห้อยลงมาเหรอคะอ๋อ
ใช่ แล้วก็จะมี มีเขาเรียกว่าไงอะ ริบบิ้นนั่นแหละห้อยลงมา
ริบบิ้นห้อยลงมาอ๋อ
นี่นะคะ เราก็ต้อง ติดโป๊ะขึ้นมาข้างบนนิดนึงค่ะ
ยังไงคะ โป๊เลยเหรอคะหม่าม้าจะตกมานะคะ สูงสูงถึงอะนะ โอ้ อ๋ออย่างนี้อย่างนี้เหรอคะอ๋อ
เราไม่ต้องถึงไง เราใช้เก้าอี้
อ๋อโอเคค่ะแล้วทำกี่ลูกคะเนี่ย
เนี่ยเหลือเหลืออยู่ที่พื้นนะคะ
ฮะ
ไม่รู้กี่ลูก อ่า เค้กเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วอะไรคะ
แล้วก็ของตกแต่งก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่ไม่รู้นะว่าเจ้าของวันเกิดอ่ะ เขาจะเปิดประตูเข้ามาแล้วร้องว้าวว้าวว้าวหรือว่าก็งั้นงั้นแหละเออ
เฉยๆเอออยากรู้จังเลยเออ่อยาก
ใช เอางี้เดี๋ยวแม่แอนจะไปรับน้องกายกลับจากโรงเรียนแล้ว แล้วเดี๋ยวเรารอดูติดตามตอนต่อไปนะคะ
อ่า มาติดตามกันนะว่าน้องกายจะ น้องกายจะตื่นเต้นแค่ไหน
ใช
นะแล้วเดี๋ยวตอนหน้าได้มาเป่าเทียนกันด้วย
่
Happy Birthday อ่าวันนี้ bye bye ค่ะ
วัน นี้ไปก่อน บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย